อ่ะสวัสดี <coughs> สวัสดีครับ เรามาคุยกันเรื่องแผนการเล่นฟุตบอลเจ็ดคนนะครับ ทางทางทางโค้ชเนี่ยจะใช้ระบบ สองสามหนึ่งนะ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง แล้วแต่ความถนัดของทีมนะ ก็ ส่วนตัวก็ จะใช้ผู้เล่นที่มีอยู่นี่แหละในทีมก็ใช้แผนสอง สาม หนึ่ง แต่ถ้าเป็น สนามแคบๆไม่ได้กว้างเหมือนฟุตบอลเจ็ดสี ส่วนใหญ่ แล้วนั้นก็จะ เน้นรับ เน้นรับนะครับเน้นรับที่เหนียวแน่น แล้วก็รอสวนกลับ เพราะว่า สนามมันแคบ เล่น ไม่กี่จังหวะก็ จะได้ประตูแล้วนะ แต่ต้องเริ่มเริ่ม เริ่ม ต้นมาจากเกมรับที่เหนียวแน่นก่อน ส่วนใหญ่ก็จะใช้ กองหลัง สามตัวแต่เราจะใช้กองหลังสองตัว สอง สอง สาม หนึ่ง เริ่มต้นจากประตู ประตูนะเริ่มต้นจากประตูเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เริ่มต้นจากประตู เริ่มต้นจากประตูนะ ไม่ใช่ว่าจะเอาใครก็ได้มาเป็นประตูนะ ต้องประตูเนี่ย หนึ่งละ ต้อง ต้องใช้เท้าเก่ง แล้วก็หมายความว่าหมายความว่ายังไง ประตู ถ้าใช้เท้าไม่ดี แน่นอนแหละว่ากองหลังจะต้อง อยืนใกล้กัน ใกล้กันมากขึ้นนะ กองหลังจะต้องยืนใกล้กัน แต่ถ้า ประตูเนี่ยใช้เท้าเก่ง ออกบอลแม่นยำ ก็จะทำให้กองหลังเนี่ยสามารถเปิด เปิดพื้นที่กว้าง เพื่อจะทำเกมรุก นะครับ ถ้าอย่าถ้าแต่ถ้าถ้า ถ้าหากยืน ไกลกันต้องอาศัย ตัวกองกลางตัวนี้ กองกลางตัวนี้นะ ลงมารับบอลบ่อยๆลงมารับบอลบ่อยๆจากผู้รักษาประตู แต่ถ้าไม่ลงมาการแต่ถ้าไม่ลงมานะถ้าไม่ได้ลงกองกลางไม่ได้ลงมา การออกบอลไกลๆเนี่ยเนี่ย ไกลๆเนี่ย ก็จะมีโอกาสผิดพลาดสูงเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าออกบอลอย่างเงี้ย โอกาสก็จะผิดพลาดสูง โดนสวนกลับ ฉะนั้นเนี่ยประตูต้องใช้เท้าดีนะประตูต้องใช้เท้าดีนะ หนึ่งละตัวเลือกที่หนึ่งแต่ยังไม่ได้บอกว่า ตำแหน่งประตูเนี่ยจะเป็นใคร เซนเตอร์แบ็กก็จะสามารถ ทางออก เพื่อจะทำเกมรุก ให้มีประสิทธิภาพ ยิ่งขึ้น ถ้าประตูใช้บอลเท้าใช้เท้าบอลใช้บอลที่เท้าดีเนี่ย ถ้าประตู ใช้บอลเท้าบอลดีเนี่ย ถ้าส่งส่งให้ส่งให้กองหลังเนาะส่งให้เซนเตอร์แบ็กเนี่ย ประตูก็จะ support support แล้วส่งคืน ตัวกลางก็ลงมารับ ลงมา ส่งออกบอลการออกบอลก็จะ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ อย่างเงี้ย เอาใหม่เอาใหม่ อะไรก็จะอะไรกับปาอะไรก็ประมาณนี้แหละ อ่า แล้วก็มาดูตัว มาดูตัวเซนเตอร์แบ็กสองตัวนี้อ่าประตูเรา ประตูเราผ่านแล้วนะว่าจะเลือกเอาใครความสามารถใช้เท้าดีอ่าทีนี้มาดู ตัวเซนเตอร์แบ็กอ่า เซนเตอร์แบ็กนะ ซี บี ปากกาไม่ออก ซี บี ตัวนี้เป็นเซนเตอร์แบ็กตัวนี้เป็น มิดฟิลด์ มิดฟิลด์นะเซนเตอร์แบ็กมิดฟิลด์ ฉะนั้นเนี่ยกองหลังสองตัวเนี่ย เนี่ย ความต้องการของผมก็คือ ความแข็งแกร่ง การทำงานร่วมกัน ระหว่างสองตัวนี้ การ support การ support การ support นะ การ support เข้าบอลลองบอล เนี่ย เนี่ย support การลองการเข้ามา support เนี่ยจะ อันนี้ support support การ support แล้วก็ทำงานร่วมกันค่อนข้างได้ได้ดี นะ ทำงานร่วมกันค่อนข้างดี ก็ ผมจะก็จะไม่ให้กองหลังสองตัวเนี้ย บุกเพราะว่าอะไร สี่ตัวบน สี่ตัวบนบุก สี่ตัวบนอยู่ข้างบนบุกแล้ว กองหลังเซนเตอร์แบ็กสองตัวอ่า ยืน ยืนประคองยืนประคองไว้ เพราะอะไร เพราะว่าสี่ตัวบนเนี้ย เกมรุก เขาก็จะลุยแหลกอย่างเดียว โอกาสโอกาสโดนโต้กลับเนี่ยนะ ถ้าโดนโต้กลับมาเนี่ยก็จะเหลือเซนเตอร์แบ็กสองตัวนี้ ตัวก็ขึ้นมา support นี่ โอกาสก็จะเสียบอลเนี่ย ยาก แต่ถ้า เซนเตอร์แบ็ก เติม เซนเตอร์แบ็กเติมเนี่ยเห็นไหมเหลือตัวเดียวโอกาสโต้กลับเนี่ย ทำประตูเนี่ยการเสียประตู ห้าสิบ ห้าสิบ เลย ฉะนั้น ผมจะใช้เซนเตอร์แบ็กสองตัวไม่บุก เติมน้อย โอเคไหม อ่า ฉะนั้นเนี่ยสองตัวเนี้ย เก็บบอลได้ดีหนึ่งเก็บบอลได้ดี สอง การอ่านเกม สาม อ่าเก็บแรงไว้เก็บแรงไว้เล่นเกมรับ โอเคนะ ทีนี้เรามาพูดถึงตัว มิดฟิลด์มิดฟิลด์คือตัวเบอร์สี่นะมิดฟิลด์เบอร์สี่ เบอร์สี่ คืออะไร คือเล่นได้ทั้ง อ่าคือห้าสิบ ห้าสิบเล่นได้ทั้งรับ รุกอ่าโอเคนะเล่นได้ทั้งเกมรับทั้งเกมรุก ไม่ใช่ว่ารับอย่างเดียว ไม่มีความสามารถในการเชื่อมบอล เทิร์นบอลไม่เก่งครองบอล ไม่เป็น ไม่เหมาะนะครับ ถ้าตำแหน่งนี้ถ้าถ้าผู้เล่นที่ครองบอลไม่ดี เทิร์นบอลไม่ได้ ควรเล่นได้ทั้งสองอย่างนะก็คือ รุกและรับห้าสิบ ห้าสิบ จ่ายบอลสั้นบอลยาวครองบอล พาบอลทะลุทะลวงพาบอลทะลุทะลวง แล้วยิงประตู ทีนี้ เรามาพูดถึงตัว นี่ ตัวกลาง ตัวกลางเบอร์ห้ากับเบอร์หก ซ้ายกับขวา ต้องมีความเร็วนี่ตัวนี้เร็วเบอร์ห้าเบอร์หกต้องมีความเร็วนะ ต้องเร็ว ความเร็ว สามารถ สามารถตัวนี้นะสามารถเลี้ยงกินตัวได้ ความสามารถเอาเอาตัวเอาชั้นคู่ต่อสู้สูง ถ้าไม่เร็วถ้าไม่เร็วก็ ก็ไปนั่งข้างสนามนะเป็นตัวสำรอง โอเคไหม โอเคนะ ต้องมีความสามารถนะครับ สามารถเล่นจังหวะ double pass ให้กองหน้ากองหน้ามารับ ฝากบอล ไปวิ่ง double pass double pass ปึ๊บวิ่ง ส่ง โอเค สามารถ double pass เล่นบอลพาบอลไปได้เส้นหลังแล้วตัด touchback ตัด touchback คืน ได้ดีโอเคไหม ทีนี้ เรามาดูกองหน้ากองหน้า กองหน้ามีความสามารถยังไงเราจะให้ใคร เรามาดู กองหน้าตัวเป้า ต้องมีอะไรบ้างนึกภาพ ถ้าเก็บบอลไม่ได้เนี่ยถ้าเก็บบอลไม่ได้ สมมติเราบุกขึ้นมาแล้ว ถ้ากองหน้าพักบอลเก็บบอลไม่ได้ โดนโต้กลับ วิ่งตาเหลือกเลยนะทีนี้ วิ่งตาเหลือกกันมาเลยทีนี้ หน้าเก็บบอลไม่ได้เราต้องลงวิ่งมาตาเหลือกเลยเพื่อที่จะมา แอด defense ป้องกันประตู แต่ถ้า กองหน้าเก็บบอลได้ เก็บบอลได้พักบอลดี พลิกบอล turn บอล บัง อ่า เกมลุกก็จะ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ เกมลุกก็เราก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น นี่ถ้ากองหน้าทีนี้เซนเตอร์เราคลอง ถ้ากองหน้าพักบอลปุ๊บ พลิก ยิง พลิกยิงพลิกยิง โอเคไหมหรือหรือ turn บอล ยิงเอง โอเคนะ กองกลางไม่ทำอะไรถ้าสมมติอ่าส่งบอลมาให้กองหน้าพักบอล แบ็กซ้ายกลางซ้ายเนี่ย วิ่งริมเส้น ชิง ทัดแบ็ก กองหน้าตัวเป้าเสาหนึ่ง ตัวสุดท้ายเสาสอง กลาง ประคอง รอเก็บตก ทัดแบ็กกลับ หรือจะยิงเอง หรือจะให้ กองกลางยิง ก็ได้ ได้เพิ่มช้อยเข้ามาเพิ่มตัวเลือกให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ กองหน้าเนี่ย ต้องเล่นอากาศลูกกลางอากาศได้ดีตัวใหญ่ first touch ต้องดี พิงพลิกบอลแล้วยิงเอง เกมรับ เวลาเราโดนสวนกลับเกมรับ เราก็จะ shape บอลประมาณนี้ นี่ อ่า shape บอลจะจะประมาณนี้นะ นี่คือเกมรับ shape บอลในแดน ไม่ต้องลงลึกไม่ต้องลงต่ำอย่าลงต่ำเกิน อ่าแล้วก็ shape shape มา หน้า ก็ขยันหน่อย ขยันไล่บอลหน่อย หรือขยันจากเนี่ยวิ่งกลับลงมา รับช่วยเพื่อน โอเคนะ ก็จะประมาณนี้ ส่วน เราจะเลือกใครเนี่ยเรามาดูกันว่า ใครมีคุณสมบัติที่จะ เล่นตำแหน่งแต่ละตำแหน่งได้ โอเคนะเรามาดู ว่า เราจะโหวตให้ใคร เอา เรามาโอเคนะเรา เรามาดูกันว่า เราจะโหวตให้ใคร ก็มาดูว่า เรามาทบทวนก่อนว่าผู้รักษาประตูต้องออกบอลดีใช้เท้าเก่ง เซนเตอร์สองตัวมีความแข็งแกร่งตัวใหญ่อ่านเกมออกอ่านเกมได้ อ่า เล่น กับเพื่อนได้ดี support อ่า support ดีนะ ตัวของมิดฟิลด์ตัวกลางต้องเล่นได้ทั้งเกมรับและเกมรุก ตัวนี้รับและรุก ซ้ายขวาต้องมีความเร็ว เลี้ยงกินตัวได้กองหน้าตัวใหญ่แข็งแกร่งพลิกบอล พิงบอล turn บอลดี ใช้ลูกอากาศกลางอากาศกลางอากาศดี โอเคนะเรามาดูว่า จะให้ใคร ก็ ไปเลือกกันเอาเอง แต่ที่ที่แน่ๆก็คือ ให้เฟรมเฟรม เฟรมนะที่เลือกไว้ ของหน้าตัวเป้าเป็นเต้า ซ้าย แท็กเตอร์ ขวา ขวายังไม่รู้ นี่น่าจะให้กัดกัดละกัน กัด อาร์ม เป็นต่อ หนุ่ย หนุ่ยไม่ก็เชลซี อะไรประมาณนี้ เพราะว่า กลางรับเนี่ย ที่ดูดูแล้วเนี่ย ก็จะ ไม่กัดก็ ครับ